เอาเลยครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับกลับมา Escape กับผมป้อมนะครับผมมาดูกันนะครับผมว่าสมมุติว่าเราไป Launchpad นะครับผมคือโปรแกรมที่มันออกมาใหม่นะที่เราจะไปฟาร์มได้นะครับผมแล้วเราจะเออเฮ้ยเราจะใช้ตังค์ว่ะ ไปกดไปปุ๊บนะครับผม แล้วพอเรากดว่า redeem จะเกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับผมในเวลานี้นะ ปึ๊บจบแล้ว มันกลับมาครับผมแล้วก็เคลม จบแล้ว แค่นั้นนะครับผม ได้แล้ว ถามว่ามีข้อเสียอะไรไหมที่เกิดขึ้นนะครับผมคำตอบก็คือว่าอาจจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดก็คือว่า บางครั้งเราอยากได้ต้นทุนที่สูงนะครับเราก็จำเป็นที่ต้อง จำเป็นที่ต้องมีต้นทุนที่สูงเหมือนกันนะครับผม ขอแลก บี ยู เอส ดี ไว้หน่อยนะพี่วิวครับ อันนี้คือวิธีการแลกนะครับผมเราสามารถแลกเผื่อไว้ได้นะในอนาคตนะครับผมถ้ามีอะไรที่เราจะใช้นะครับผมเราก็เอามาใช้กันได้นะครับ แต่แน่นอนที่สุดว่า บี ยู เอส ดี อาจจะไม่พอสำหรับการที่เราจะ ซื้อขายนะ เราก็ต้องดูด้วยนะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะที่เราจะเราจะใช้เหรียญเหรียญนี้นะครับผมสำหรับธุรกรรมทางการเงินอะไรก็ตามนะ นี่คืออธิบายสั้นๆนะครับผมสำหรับการที่หลายคนไม่เข้าใจว่าเฮ้ยเรา launch pool ไปแล้วเนี่ยเราจะดึงเหรียญกลับมาได้ไหมคำตอบคือได้นะครับผมปกตินะเหรียญก็กลับมาปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมแล้วก็เก็บเครดิตของเราขึ้นมาได้นะครับผมถ้าคุณไม่พอใจนะสำหรับการที่ ลง pool นั้นๆนะครับผมตอนนี้ผมกำลังรอเวลา ที่จะซื้อ ไอ้นี่อยู่นะครับ เดี๋ยว พอถึงเวลาใกล้ๆผมจะมาอัดให้ดูอีกทีนะครับจะทันเปล่าก็ไม่รู้นะผมพูดตรงว่าอาจจะไม่ทันก็ได้นะครับผมเร็วมากเร็วจริงๆเร็วแบบสายฟ้าแลบเลย เตรียมไว้หน่อยก็ดีนะครับเตรียมไว้มากกว่าหนึ่งร้อย บี ยู เอส ดี ก็ได้นะครับผมเผื่อไว้นะครับอันนี้ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะสำหรับทุกคนนะครับผมมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับผมป้อมนะครับผม My Escape กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับกดถูกใจเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับมีคำถามอะไรฝากมาได้นะครับผมจะรีบตอบให้นะ